สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Angry Birds กันอีกรอบแล้วนะครับ เรามาอยู่กันใน chapter ที่ 4 ครับ เราจะไปช่วย นกสีฟ้ากัน มีหรือเปล่าเอ่ยอ๋อไม่ใช่เป็นนกสีแดงอ้วนนะครับ ไปกันต่อเลยครับ หมูเป็นลูกเสือนะครับ รอบนี้ จัดไป มีแม่หมูมาด้วยนะครับ กับระเบิดอีก2ลูก จัดน้องเหลืองของเราไปก่อนเลย ตามด้วยน้องขาว แม่หมูเรียกหมูไหมครับ น้องฟ้าครับ จัด KO ไปก่อนหนึ่งตัว น้องดำของเราติดอันติแล้วนะครับ แม่หมูเรียกลูกหมูมาอีกแล้วครับ จัดอันติน้องดำไป น้องเหลืองของเรา ติดอันติเหมือนกัน จัดชุดลูกหมูไปก่อนครับ เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งด่านครับ เราจะรีบไปช่วย น้องนกอ้วนให้เร็วที่สุดนะครับ ด่านนี้ได้ไข่สีฟ้ามาครับ ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อยาวๆเลย สำหรับ chapter ที่ 4 ด่านที่ 2 ครับ ด่านนี้มีหมูซ่อนอยู่นะครับ น่าจะหลายตัวอยู่แต่ที่เห็น ไหนไงครับโผล่มาแล้ว จัดไปครับ โอ้หมูป่าอะไรมาไม่รู้ครับ เพียบไปหมด น้องดำเราติดอันติแล้วครับ จัดอันติไปครับ แล้วก็อันติน้องแดงไปอีกทีนึง เรียบร้อยไหมครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีก2ตัว จัดอันติน้องฟ้าไปด้วยครับ แล้วก็เรียบร้อยไปครับ สำหรับด่านที่2ได้ไข่สีฟ้ามา2ใบครับ ตอนนี้นกเราเยอะมาก เปิดโหมดใหม่นะครับ รอบนี้ เป็นโหมด Eagle Mountain ครับ จะเป็นเหมือนเกมสุ่มนะครับ สุ่มเปิดประตู มีทั้งหมด100ชั้น เรามาเริ่มจากชั้นที่1กันเลย ได้ของดีครับ ได้แต้มนกเหลืองมา20แต้มนะครับ จัดไปเรื่อยๆเลยครับ อ้าว เจอหมูครับ เราจะพอแค่นี้หรือไปกันต่อดี พอแค่นี้ก่อนครับ เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ด่าน Eagle Mountain นี่ ถ้าเกิดว่า เราชนะไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ของดีนะครับ แต่ถ้าเจอหมูก็คือจบสิ้นทุกอย่างครับ ไปกันต่อครับ กับ chapter ที่ 4 ด่านที่ 3ด่านนี้สิ่งกีดขวางเยอะมากครับ จัดน้องเหลืองไว้ก่อนครับ ตามด้วยน้องขาว ลงไปอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็น้องดำครับ ยังไม่ตายนะครับ อ้าว เป่าแต่ติดสตันไหมครับ แต่ไม่เป็นไรครับเป็นน้องดำที่เราใช้ไปแล้วครับ จัดไปครับเรียบร้อยครับเสร็จน้องฟ้าไป ยังไม่ทันได้ติดอันติเลยครับ ด่านนี้ได้ไข่ฟ้ามาหนึ่งฟองครับ กับลังหนึ่งลัง เป็นเปิดกาชาปองนะครับ แต่ตอนนี้นกเราเยอะมากเราจะยังไม่เปิดก่อนครับ ปลดล็อก หมูโจรสลัดมาอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าชนะหมูตัวนี้ได้ก็จะได้ เป็นของแรนะครับ Wonder Bird ออกมาอีกแล้วครับ ด่านต่อไปเป็นด่านพิเศษอีกแล้วครับ ให้ชนะหมู10ตัวแล้วก็เก็บดอกไม้ให้ได้3ดอกนะครับ ไปเลยครับ เราจะยังไม่ไปก่อนครับ เราจะเล่นตามสตอรี่ไปก่อน ลืมไม่ได้ เราต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับถึงจะเล่นสตอรี่ได้ เก็บดอกไม้เลยครับ1ดอก แล้วก็ดูเหมือนจะไปตามสตอรี่ได้หรือเปล่า ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ ต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนครับ ไปกันเลย บางด่านก็ถูกบังคับให้เล่นนะครับ อย่างเช่นด่านนี้ ถูกบังคับให้เอาเพชรนะครับ เพราะงั้น จัดตัวเพชรไปก่อนครับ หมูเพชร เรียบร้อยไปครับ น้องขาวจัดไปครับ โอ้ยโดนถ่ายรูปติดสตันไปอีกแล้วครับ น้องแดงครับ จัดไปครับ แม่หมูเรียกลูกหมูไปอีกแล้วครับ ตอนนี้เราติดอันติกันหลายตัวนะครับ แต่จัดน้องดำไปก่อน จัดการแม่หมูไปด้วยครับ แล้วก็น้องเหลือง จะพิฆาตแม่หมูได้หรือไม่เรียบร้อยไปครับแม่หมู จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งด่าน ได้ไข่แดงมา2ใบครับ เราจะไปต่อกันแบบสปีดรันเลยนะครับ เปิดกล่องเอาเหรียญมาก่อนครับ แล้วก็จัดหมูไปครับ อันนี้มีหมูยักษ์กับแม่หมูครับ เราจะไปกันแบบสปีดรัน จัดการแม่หมูไปก่อนครับ รอบนี้ เราจะไม่คิดมากนะครับ จับตัวไหนได้เรายิงไปก่อนครับ หมูยักษ์ล้มไปแล้วครับ หมูยักษ์ปาก้อนหินก้อนใหญ่มาเลยครับ ติดอันติทุกตัวครับ นกเรา จัดน้องดำไปครับ เรียบร้อยไปครับหมูยักษ์ ได้ไข่นกแดงมาอีก2ใบ เราไปตาม story ได้หรือยังครับ ไปดูกันครับ ยังนะครับ ต้องเก็บดอกไม้ครบ3อันก่อน ได้ดอกไม้เพิ่มมาอีกหนึ่งครับ แล้วก็หมูทองครับ ไปกันแบบ speedrun เลยครับ รอบนี้มีหมูทองครับ จัดการหมูทองไปก่อนครับ เน้นไปที่หมูทองเลยครับรอบนี้ โดนบังซะแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับน้องแดงเรายังยิงได้อยู่ครับ ไปกันแบบ speedrun โดนเท่าไหร่ไม่ว่าครับน้องเหลืองเราติดอติครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ของขาว เรียบร้อยไปครับ ได้นกใหม่มาอีกครับ เราต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ ตอนนี้หมูเราครบ10ตัวแล้วเหลือแค่ดอกไม้ มีรถวิ่งไปวิ่งมาเลยครับ ต้องจับจังหวะให้ดีนะครับ เรียบร้อยครับ อ้าวหมูป่าลูกวอลเล่มาครับหาเรื่องครับ จัดการไปต่อเลยครับ ไม่โดนหมูวอลเล่นะครับแต่ไปโดนตัวอื่น เรียบร้อยไปครับโดนน้องแดงลงไป ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ใช้อันติเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเราเล่นแบบสปีดรัน ไปกันต่อครับ เหลือดอกไม้อีกดอกเดียว ดอกไม้กระเด็นไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วก็หีบสมบัติ แล้วก็หมูเพชรครับ ตอนนี้หมูเพชรอยู่ในกรงนะครับ เราต้องทำลายกรงขังไปก่อนครับ เราจะยังไม่สนใจตัวอื่นครับ เน้นไปที่หมูเพชรก่อน หมูเพชรกับหมูทองนะครับ พอถึง turn นะครับ มันจะบินหนีไป อีกแค่ turn เดียว จัดน้องดำไปเลยครับ เรียบร้อยครับ แม่หมูเรียกลูกหมูมาเพิ่มอีกครับ แต่ไม่ซีเรียสครับ น้องแดงเราติด ulti แล้ว จัดแม่หมูไปก่อนเลย น้องเหลืองก็ติด ulti ครับ ผ่ากลางไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เหลือแค่ตัวเดียวครับ อันติน้องขาว จัดไปครับ แล้วก็จบครับ ได้ไข่แดงมาอีก2ใบครับ แล้วก็ได้ของครบเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้รางวัลมาอีก50เหรียญ วันนี้เราจะจบกันแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้นาย Peanut Gamers ด้วยครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย